ชีวิตคนเราค่ะ ถ้าขาด growth hormone แล้วชีวิตจะมีปัญหาอย่างแน่นอน เพราะว่านอกจากที่ growth hormone จะช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายแล้ว growth hormone ค่ะยังช่วยในเรื่องของการทำงานภายในร่างกายอีกด้วย ถ้าใครอยากจะมีกล้ามเนื้อหัวใจที่แข็งแรง อยากให้อาการของโรคหัวใจเนี่ยลดลง อยากมีประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจที่ดีมากยิ่งขึ้น growth hormone สำคัญกับคุณมากๆ และ 1 เทคนิคค่ะที่จะเพิ่ม growth hormone ของคุณอย่างง่ายๆ ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อเนื่อง 4 สัปดาห์รับรองค่ะว่า growth hormone ของคุณจะเพิ่มขึ้นถึง 300%นั่นก็คือการทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องนั่นเอง การทำที่ถูกต้องนะคะให้เริ่มสบายๆค่ะ เริ่มจากทำ IF 12/12 แล้วต่อไปที่ 14/10 แล้วจบที่ 16/8 และควรเลือกกินอาหารที่ไม่มันจัด ไม่หวานจัด ไม่เค็มจัด กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม ในปริมาณที่ร่างกายต้องการ